กีบ
รอบนี้กูตั้งใจมาเล่นเลย
ร้านมึงมาพร้อมกับเฟิร์สไทยแลนด์เลยเด้นี่
เฟิร์สไทยแลนด์เหรอ
อือ
กูไม่เล่นด้วยหรอก
You got a wrong number. You got a wrong number. You got me nowhere.
กดเนี่ย
หมดแล้ว
กดแล้วโอเค ครับเชยครับเชยครับเชยอยากรู้จังเลยว่าเคยเอ่ย
มันไม่ค่อยมีของนะตรงนั้น
เหรอก็มัน
กูว่ามันไม่ค่อยมีของ
ใหญ่อยู่ด้วยล่ะ หรือเราจะไปทางนู้นล่ะก็ต่อเรือเอา
ได้หมด หรือจะตรงนี้
มีขอลงอยาก ดูอ่ะใครเสี่ยงเซียมซีนิชามึงเสี่ยงเซียมซีเหรอ
กินย่ำย่ำช้างน้อย
สงสัยติดใจ ระวังทองปองเด้อ
มันจะหยึง
กูเหยิงหลายวันแล้ว
มันยืงนะ <laughs> พี่นัทยังพูดมึงไม่ได้ยินเหรอหนูจ๋ารู้จักคำว่าหยึงท้องไหม
มีตี้หนึ่งแต่ว่ามันไปไหนของ
อืดท้อง
ใช่หยึงท้องแปลว่าอืดท้อง
อุ้ยอุ้ยมันลงกับเราอ่ะ
ไม่เป็นไร
รีบก่อนปืนอยู่ใส่ละปืน
หนูจ๋า
อุ้ยอุ้ย
ก่อน
ลงไม่ได้อ่ะ
ถ้าทุกคนถ้าไม่รอด
ก็ไม่มี ปืน
วิ่งแล้วก็บินนะ
โอ๊ย
ไม่น่ารอด
โอ๊ยโอ๊ย
หนีหรอก
ทำไมกูไม่มีปืนวะ ที่กูเดินมาไม่มีปืนเลยว่า ตายไหมนี่ หนีก่อน
น้องน้อง อ้าวมันนอกกูมันนอกกู
กิบสู้มัน กิบสู้มัน
ดูมันยังไงเอากูก่อน
เดี๋ยว โอ้ย
โอ้ย กูสูนแล้วล่ะ
กูเลยย่างหนีออกมาแล้วกูถือไปเลย
โอ้ยเล่นแล้วจะบอกไปตอบแชทก่อนเฮ้ยพี่นัทมันน็อกไปแล้วหนึ่งกูไม่ดูมึงหรอกกูไปดูพี่นัทดีกว่า พี่นัท
เดี๋ยวให้กูได้ปืนอันนี้ก่อน
พี่นัทสู้ๆนะ
เอาเลยบักนี้ละ ตัวอย่างนั้น
มันจะไม่มีปืนอันนี้
อุ้ย
นิชาหยุดวิ่งแล้วออกมาช่วยพี่นัทเร็วพี่นัทโดนต่อย
มึงเห็นปืนกูไหม เดี๋ยว
มาสู้มันอย่าหนีสิอย่าหนีหนูจ๋าวิ่งไปสู้มัน
ได้ลูกซอง เราจะไปไหมหนูจ๋า
หนูจ๋าวิ่งกลับไปแล้วมึงอ่ะอย่าเป็นขี้ขาด
ไปเราไปโสตายกันเถอะ
หนูจ๋า
ไป
หนูจ๋าไปสู้มัน ไปสู้มัน
ดูปืนดิ
มันจะหมดแล้วคนมันจะหมดแล้ว
โอ้นั่นไงเห็นไหมมันมามันจะมาตัวหนึ่ง
เอาเลย เดี๋ยวกูได้ยินเสียงก่อนเสียง โอ้กำลังจะบอกหนูจ๋าถึงจังเลย
เอา
ไม่ทันแล้ว
เชี่ยโป้งตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อของขวัญครบแล้ว